ความตายไม่ได้เกิดขึ้นในเสี้ยววินาที แต่มันคือกระบวนการที่ค่อยๆเกิดขึ้นทีละขั้น ทีละช่วงเวลา เมื่อความตายเริ่มใกล้เข้ามา ร่างกายมนุษย์จะเป็นฝ่ายรับรู้ก่อนจิตใจเสมอ หัวใจที่เคยเต้นสม่ำเสมอ เริ่มเต้นช้าลง แรงบีบอ่อนลง เลือดถูกส่งไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญได้น้อยลงทุกขณะ ผู้ที่กำลังจะตาย มักเริ่มรู้สึกอ่อนแรง เหนื่อยง่าย แม้เพียงลืมตาหรือหายใจ ก็กลายเป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ จากนั้น การหายใจจะเริ่มเปลี่ยนไป ลมหายใจไม่สม่ำเสมอ บางครั้งหายใจถี่ บางครั้งช้าจนเหมือนจะหยุด มีช่วงที่ร่างกายหยุดหายใจไปหลายวินาที ก่อนจะสูดลมหายใจลึกๆอีกครั้ง นี่คือสัญญาณว่า สมองเริ่มขาดออกซิเจน มือและเท้าจะเย็นลงก่อน เพราะร่างกายเลือกส่งเลือดไปเลี้ยงหัวใจและสมองเป็นลำดับสุดท้าย ผิวหนังเริ่มซีดหรือเขียวคล้ำ เมื่อออกซิเจนไปไม่ถึงสมอง สติจะเริ่มเลือนราง การรับรู้ภายนอกค่อยๆหายไป เสียงพูดจะฟังไม่ชัด ภาพตรงหน้าจะพร่า กล้ามเนื้อคลายตัว แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ การได้ยินมักเป็นประสาทสัมผัสสุดท้ายที่ยังทำงานอยู่ แม้ผู้กำลังจะตายจะไม่ตอบสนอง แต่หลายครั้งพวกเขายังได้ยินทุกคำพูดรอบตัว แล้วช่วงเวลาสำคัญที่สุดก็มาถึง หัวใจหยุดเต้น ไม่มีชีพจร ไม่มีการหายใจ ร่างกายเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า ความตายทางการแพทย์ ในช่วงนี้ สมองยังไม่ตายทันที ยังมีเวลาอีกประมาณ สี่ถึงหก นาที ก่อนที่เซลล์สมองจะเสียหายถาวร นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนที่หัวใจหยุดเต้น แต่ถูกช่วยทัน จึงสามารถฟื้นกลับมาได้ แต่ถ้าไม่มีการช่วยเหลือ หลังจากไม่กี่นาที สมองจะเริ่มตายอย่างถาวร การตายจึงกลายเป็นความตายทางชีววิทยา จากจุดนี้ไม่มีทางย้อนกลับได้อีก หลังความตายไม่นาน ร่างกายจะเริ่มแสดงสัญญาณใหม่ กล้ามเนื้อเริ่มแข็งตัว จากศีรษะไล่ลงไปจนถึงปลายเท้า กระบวนการนี้เรียกว่า ร่างกายแข็งตัวหลังความตาย เลือดที่ไม่ไหลเวียนจะตกลงสู่ส่วนต่ำของร่าง เกิดเป็นรอยคล้ำตามผิวหนัง อุณหภูมิร่างกายจะค่อยๆลดลง จนเท่ากับอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม จากนั้น ธรรมชาติจะเข้ามารับช่วงต่อ แบคทีเรียในลำไส้ซึ่งเคยถูกระบบภูมิคุ้มกันควบคุม จะเริ่มย่อยสลายร่างกายจากภายใน เกิดแก๊ส เกิดกลิ่น เนื้อเยื่อเริ่มเสื่อมสภาพ ร่างกายที่เคยมีชีวิต ค่อยๆกลับคืนสู่ธรรมชาติ และสุดท้าย สิ่งที่เหลืออยู่ ก็เป็นเพียงร่องรอยว่า ครั้งหนึ่ง เคยมีมนุษย์คนหนึ่ง มีชีวิต มีลมหายใจ และมีเรื่องราว ความตายไม่ได้น่ากลัวเพราะมันโหดร้าย แต่มันน่ากลัวเพราะมันเตือนเราว่า เวลาของเรามีจำกัด